สวัสดีค่ะ อาทิตยาพร แสนโพคพบกับผลงานศิลปะ ชุด Serendipity ได้ดังนี้ค่ะ ธรรมชาติของมนุษย์มีความเป็นอยู่กับผู้อื่น ท่ามกลางความหลากหลายอื่น ซึ่งเชื่อมโยงกับพื้นที่ลื่นไหลและซับซ้อน ไม่ต่างจากการค้าขายของนายฮ้อยในอดีตที่ไร้ขอบเขต แต่หากศิลปินได้เริ่มตั้งคำถามถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในตัวเองในปัจจุบันที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกับพื้นที่ในการดำรงชีวิต เริ่มตั้งแต่เรียนจบทำงาน แล้วการกลับมาอยู่ที่บ้าน งานศิลปะชุดนี้จึงได้สำรวจหาร่องรอยของพื้นที่ที่หายไป ผ่านวิดีโอ Virtual Reality วี อาร์ และศิลปะจัดวาง Installation ที่เชื่อมโยงกับพื้นที่ผลงานชุดศิลปินได้สนใจเส้นทางการค้าของนายฮ้อยกุลา และพื้นที่ที่ถูกเรียกว่า ทุ่งกุลาร้องไห้ตำนานที่ถูกเรียกขานถึงความแห้งแล้ง จนทำให้พ่อค้าวัวต่างอย่าง นายฮ้อยกุลาจากเมืองมะละแหม่ง ประเทศพม่าที่ทรหดอดทนที่สุดต้องมาร้องไห้ในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งวาทกรรมถูกส่งต่อในด้านการพัฒนาประเทศ และยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ซึ่งพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นั้นเป็นบ้านเกิดของศิลปิน ตัวงานศิลปินได้สนใจร่องรอยการกลืนความเป็นพหุวัฒนธรรมในระบบทุนนิยม และความเป็นรัฐชาติที่เข้ามาทำให้สิ่งพื้นที่ที่เปราะบางทางเศรษฐกิจ สูญเสียการครอบครอง และความหลากหลายนั้นโดยตัววิดีโอเปียจะเล่าผ่านเรื่องเล่าของชาวบ้าน โดยปัญหาการพัฒนาพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้จากนโยบายของส่วนกลาง เชื่อมโยงกับภาพในมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านการสำรวจ Digital Footprints เพื่อตั้งคำถามกับโลกความเป็นจริง และโลกเสมือน ซึ่งผลงานจะเชื่อมโยงกับศิลปะจัดวาง ซึ่งสอดคล้องกัน Humans are naturally a social animal in a world that is full of diversity. Our connection to place is fluid and complex. We are no different from the cattle sellers of the past who had to travel to sell their livestock to non-locals and who weren't hindered by borders. Our ability to connect makes the world dynamic. But what if an artist begins to feel like they can no longer adapt to the social context or take part in everyday life since the post-COVID era, since graduating, starting work, and moving back home, leading this artist to question the distortions from a reality that should have been? This creative work explores this question by searching for possibilities from the vestiges of land spaces and the local histories that are linked to artists from the past until the present. It is a virtual reality piece connecting a simulated space from the imagination of the artist with a physical installation in reality. ผลงานประกอบด้วย สี่ ส่วน วิธีร่วมสำรวจร่องรอยที่หายไปทำได้ดังนี้ หนึ่ง ร่วมกิจกรรมการคัดแยกหินออกจากทราย เป็นการสำรวจพื้นที่ทราย ดินเค็มที่เก็บมาจากไปสัมภาษณ์ของมูลจากชุมชนบ้านโนนใหญ่ไทยกุลา สิ่งที่น่าสนใจคือถูกใช้ในการถ่ายทำหนังทุ่งกุลา ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ที่อยู่ในช่วงการถ่ายทำ และแสดงถึงระบบนิเวศความแห้งแล้ง จึงได้ให้ผู้ชมได้ร่วมสำรวจกับศิลปินในการตั้งคำถาม เกี่ยวกับความแห้งแล้งที่แสดงภาพแทนทุ่งกุลาและอีสานในอดีต โดยการหาพื้นที่ภายใต้วาทกรรมดินทราย ไม่เหมาะกับจริงมีชีวิตเลยจริง หรือ สอง วิดีโอ วี อาร์ ศิลปินได้เล่าเรื่องการ และจำลองอีกพื้นที่หนึ่งในจินตนาการของศิลปิน โดยเป็นข้อมูลที่ได้จากการค้นหาพื้นที่ โดยสังเกตจากความเป็นไปได้ที่จะค้นพบพื้นที่อื่น ภายใต้การกลืนกายของวาทกรรมทุ่งกุลาร้องไห้ จากบทสัมภาษณ์ของคนในพื้นที่และชุมชนกุลาที่อยู่อีกพื้นที่หนึ่ง เพื่อให้ผู้ชมร่วมสังเกตเห็นความผิดปกติ ผ่าน Digital Footprint เช่น Google Translate ที่ตั้งคำถามจากสารคดีคำสัมภาษณ์จากนักพัฒนาพื้นที่ทุ่งกุลาชาวออสเตรเลียด้วยการถอดเสียง และบังเอิญเพี้ยนจากการแปลภาษาจากทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นทุ่งโคลาผิดสูง ศิลปินจึงอยากให้ผู้เข้าชมร่วมสังเกตที่ในสิ่งที่สร้างขึ้น ผ่านการเชื่อมโยงจากอดีตจนถึงปัจจุบัน สาม รวมสังเกตพื้นที่บทรอยรั่วของหลังคา รอยผุพังจากธรรมชาติ และความแตกต่างทางวัสดุ และร่องรอยที่แสงส่องลงมา และเปลี่ยนไปตามเวลาที่แสงจากท้องฟ้าส่องมากระทบภายในพื้นที่งาน แต่ในความเปราะบางของวัสดุ ยังมีสิ่งอื่นที่อยู่รอบข้างที่ยังดำรงชีวิตอยู่คู่ขนานกัน วิธีร่วมสำรวจร่องรอยที่หายไปทำได้ดังนี้
วิธีการเล่นวิดีโอ วี อาร์ คือ ผู้ร่วมกิจกรรม หนึ่ง นำตัวแว่น วี อาร์ มาสวมที่ศีรษะ ควรที่จะนำแผ่นทิชชูเปียกมาทำความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าร่วม สอง เดินเข้าไปดูบนพื้นที่วงกลม ในภาพที่ฉายแว่น วี อาร์ ซึ่งวิดีโอมีความยาว แปดจุดห้าสี่ ที สาม เมื่อเสร็จสิ้นวิดีโอ ผู้เข้าชมจะต้องนำมาวางไว้บนแท่นที่เดิม วิธีร่วมกิจกรรมสังเกตพื้นที่หลังคารั่ว หนึ่ง แสงจากรูรั่วจะกระทบบนพื้นที่งาน ผู้เข้าร่วมสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงตามเวลาในช่วงวัน วิธีการร่วมกิจกรรมหยิบหินและเศษต่างๆออกจากทราย หนึ่ง ผู้เข้าร่วมสามารถเข้ามานั่งบริเวณที่ศิลปินวางไว้ สอง จับที่คีบและหยิบไปหินวางไว้รอบๆพื้นที่ทราย สาม ผู้ต้องหยิบหยิบหินออกจากทรายจนกว่าพื้นที่ทรายจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมบนพื้นที่ใน รายการต่อไปจะเป็นการแสดงของวิดีโอ วี อาร์ ตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ทุ่งผิดสูง คงมีใครอยู่สูงเลวทรามงดงามแล้วแต่แล้วแต่เราจะหาทางออกอย่างไร คนเก่าไปช้าช้าที่เป็นมนุษย์เราเด็กบ้าน ชีวิตเป็นของเราของเราเด็กเลี้ยงตัวหนังสือสั้นๆที่ไม่ค่อยๆคือความรัก บางที่มันง่ายง่ายแล้วเป็นของเราและความมึนเมา อะไรเป็นเด็กบ้านบ้านบ้าน เราบางครั้งสร้างสะพานปล่อยสัตว์มันช่างดิ้นรนเลี้ยงย่อมปะปนนักศึกษากันเป็นวันนั้นของเรา หลงลืมกันใหม่ ขยันให้อลังการรุ่นเดี่ยวเป็นความงดงามเอาไปกับฉัน ทำตัวเองสร้างขึ้นมาเยือนอยู่ในอนาคต
กูจื่อ พ.ศ. แพ้แสบ่ได้กูบ่ไปสนใจ
พ่อใหญ่ แต่พ่อใหญ่เรายังบ่ได้หาเขาคือพ่อใหญ่ดีเด้พ่อใหญ่ดีแล้วไปเด้
โอ้ยกูก็หาบคือกันล่ะเปลี่ยนกัน
บ่บ่ถึงเราไป
บ่เซากูลาจะว่าอยู่ไสแหล้ว
โรงพยาบาล
อืมบ่มีแหล้วมีแต่พ่อใหญ่จันทร์พรเลาค้าผักหลอกหลีดค้าบักนนไป
นี่เพิ่นเอาขี้ฝุ่นออกไปนา เห็นบ่มีรถอีแต๊กเด้อเพิ่นหาบเอา มันก็ได้อยู่เดะก็แล้วอยู่ ซุมื้อนี้มีรถอีแต๊กก็ว่าอยากได้รถเข็น คนบ่เฮ็ดเนาะ
เว้านำ เราก็เว้านำก้นเดะ บ่คือสมัยนี้ ผู้กำกับเว้าอะ เพิ่นก็เว้านำก้น แม่ว่า เอ้า เขาเจ้าบ่อยากอายบ่ ตีแบบ เพิ่น เพิ่นร้อน มันเป็นสากไล่แย้น่ะ เพิ่นร้อน เพิ่นเลยแย้มันหนี อั่น หมา หมาไปไล่แย้มันเลยฆ่าหมา แย้หิน เลยฆ่าหมา ความ ความเขาสิสื่อให้เรารู้ว่า ความอดอยากมันโมโหหิวนะ ฆ่าได้ฮอดหมา หมาสิหาแย้ให้เรากิน ถ้าเราโมโหว่ามันเฮ็ดให้แย้หนีนั่นนะ คือเขาจะสื่ออีสานก็คือความอดอยาก เพราะว่าเรากินแย้กินกะปอมแม่นบ่
สั่นแหล้วตั้งงัวก็เลี้ยงควายก็เลี้ยงล่ะแต่กี้ก็ได้ตัวละบ่แพงเลยล่ะสองร้อยสามร้อยตัวบักใหญ่พุ่นเด้อ
สองร้อยห้าร้อย
วัดเลยถืออย่างว่าพวกจะเราพาที่
ที่มันอยู่นี่ซื้อสามร้อยขายตัวตัวนึง
เอาหน้าเรียกอันนี้อีโตแล้ว
เป็นได้เลยมันตัวน้อยเลย
เออจังบ่แต่ว่า นี่ตัวดวงหนึ่งก็มาผมเลย
สังกะสีตะกี้มุ่งนาเนาะ สังกะสีขายไก่วะไปซื้อเมี่ยงพยักวะเราแผ่นสองแผ่นนี่ละเอาประเภทไอ้โป้ปลูกแค่กับพระ ใส่นี่เศร้ามาสนั่นละไปก็เด้อ
ขนาดอันหนังในทงก็ได้แม่เบิ่งเอ้าเดี๋ยวก็ตีแง่มันก็ตายเนาะแต่ว่าหมาเขาก็ให้มันตีตายนะเขาก็เอาเลือดเลี้ยงเอาสีใส่มันก็นอนบางน้อยๆก็หายพอมันพามานะเขาก็มาเก็บรายละเอียดกันมันจะเป็นทางเที่ยวผู้ผู้มาสอนนักเรียนก็ต้องไปเที่ยวที่เส้น บ่ได้เที่ยวไปเด้ต้องไปเส้นเป็นดินทรายกับไปพายอยู่เพิ่งปุ่นที่เป็นดินทรายรถติดลมมีหยังสุกซอยกันได้บรรยากาศนี่บ้านแม่มันเป็นลูกรังแต่ว่าเขาก็ไปทายที่มันเป็นเขาสิเฮ็ดเป็นช่องช่องที่มาปลูกปลูกป่าตอนพศ ยี่สิบเอ็ดเนาะมันจะเป็นล็อกเป็นล็อกเขาเกิดเป็นเศษเป็นเศษมันสิเป็นดินทราย เขาก็ตีเอารถไปขี่แบบมันเป็นความลำบากมันสินะเขาเที่ยวว่ารถติดลมไงง่องแต่ก็ไงดีเขานี่ไทยไงเนี่ย
เขาเขาแจก เขาสิมันเอามาปลูกไม้มันใหญ่ไวก็ได้ใช้ เขามาแจกว่าแจกพันธุ์ไม้ฟรีเนาะพากันไปหาเอาพี่สาว มันก็มีเบี้ยบักม่วงเบี้ยซุแนวนั่นล่ะไม้ยูคาหมู่นี่ มาปลูก ก็หลายอยู่เดะนั่นป่าเทิงภูนาโคกป่าชอนนามันก็เป็นป่าเต็มกกดู่กกขอนเต็มล่ะ ตีนทุ่ง
ว่าดาราก็ว่ามันสิงามสิหล่อมันก็หล่ออยู่แต่ว่ามันแบบ คือคือความหมายบ้านเราแต่กี้เราไปกรุงเทพกลับมามันต้องขาวนะเอาไปเบิ่งเพิ่นก็บ่ขาวเพิ่นก็คือเฮาแต่ว่าเพิ่นตั้งเฮ็ดมันดำๆแม่นบ่มันบ่ คือบ้านนอก
ภูหนองหลวงหม้องไปหาบบักม่วง พ่อใหญ่เลาก็พาไปยามเช้า เที่ยงอิหยังก็ สวนเนาะ พากันไปหาบเต็ม ย่างนำก้นกันรวยรวย ยามเกี่ยวข้าวแล้ว ยามบักงิ้วเป็นหน่วย เด้ ไปผู้ใดบ่ไปบ่ได้กินแล้ว ปีหนึ่งสามารถไปเอามาได้เที่ยเดียวหนึ่งเดะ บ่ได้มันมีหมดปีแหม ยามฮอดยามน้ำมามันก็บ่ได้ มันก็บ่เค็ม ต้องเป็นนาอาชีพหลักแล้ว ดำนาเป็นอาชีพรอง
ส่วนอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตื่นตาตื่นใจกันมาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ค่ะ ถ่ายภาพ
เมื่อวานนี้เนี่ยถ้าแบบท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนอังกอร์ อันนี้ของจริง เหมือน the end of the world วันสิ้นโลกยังไงอย่างนั้นนะ
ฟ้าสีกลางวัน กลายเป็นสีแดงฉานคล้ายกับเป็นตอนค่ำคืนเลยล่ะค่ะ และนี่คือสภาพภัยธรรมชาติที่เปลี่ยนท้องฟ้าจากกลางวัน กลายเป็นกลางคืนในทันที ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นที่เมือง
ภาพท้องฟ้าสวยมากๆ ช่วงเย็นๆ ช่วงพระอาทิตย์ตก หลายคนไม่เคยเห็นภาพแบบนี้บอกโอ้โห สีสันมากมาย ซึ่งสวยงามจับตาจับใจโดยเฉพาะบริเวณนี้จุดสำคัญของคนไทยทุกๆคน
สีท้องฟ้าสีแดงเป็นแดงแบบช้ำๆฮะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เป็นช่วงที่โรงงานศาลา เกิดเกิดซ้ำเกิดเกิดมาตั้งแต่ก่อนแม่เกิดก็เห็นอยู่เทื่อเดียวแต่ว่ามันก็คือบ่เข้าบ่เข้าบ้านเราเนาะ ถ้ามันเข้ามาก็คือถอนรากถอนโคนบ้านอื่นเนาะตามบ้านอื่น จะเกิดอยู่แถวใกล้ๆบ้านเอี่ยมบ้านแขม มันเป็นทางลม เขาเจ้าความเชื่อของเงินผู้เฒ่าบ้านเฮาว่า อันลมมันมักเที่ยวทางนี้มามาประจำซึ่งก็แปลก เออในความอุดมสมบูรณ์บ่ก็คล้ายๆกับเฮาแต่ว่าลมมันมักเที่ยวก็สิไปทางนั้นหอบเอาบ้านเอาช่องเขาเจ้าก็บ่เป็นสีแดง พายุตัวนี้มันก็ซ้ำว่าลมหางกุดเนาะ ลมหมุนใหญ่ พายุแดงเอาฝุ่นมันก็บ่แดงแห้งมันจะเป็นท้องฟ้าเป็นฝุ่น ฝุ่นเหลืองๆซึ่งตอนนี้มันก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะก่อนจะเกิดพายุเฮาก็เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนกมันฮ้องมันโฮเออรายปีเด้มัน รายปีรายเดือนซึ่งจะแม่นอยู่ วันต่อวันนี่สิบ่เท่าใดแต่ว่าเป็นปีสัญญาณเตือนนี้มันจะเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ถ้าเป็นพายุปีใดสิมีพายุพวกมดแดงสิมันจะเฮ็ดรังอยู่ต่ำๆมันจะบ่อยู่สูง ก็ได้ยินมาก็จะว่าคันคันนะคันขี้กาบฝนสิตกเออแม่ก็ว่ามันก็มีส่วนอยู่เด้ไป สวยๆหลายอย่างหายไปมาก็เป็นนกที่มาจากสุพรรณที่แม่เว้า ตัวขาวๆตัวดำๆนกกระยางขาว นกอีหยังนะเราก็มีชื่อของเราแต่ว่าเราก็บ่น่ารักเราอยู่ซื่อๆเราบ่มีสิ่ง เออมาแล้วนกเอี้ยงก็ตกงานเลี้ยงควายก็เขาเป็นคนแล้วไม่ใช่นกเอี้ยงเลี้ยงควายแต่ว่าเขา เขาพ้นได้เขาก็มาอยู่แทน
ทุ่งผิดสูง คงมีใครอยู่สูงเลวทรามงดงามแล้วแต่แล้วแต่เราจะหาทางออกอย่างไร คนเก่าไปช้าช้าที่เป็นมนุษย์เราเด็กบ้าน ชีวิตเป็นของเราของเราเด็กเลี้ยงตัวหนังสือสั้นๆที่ไม่ค่อยๆคือความรัก บางที่มันง่ายง่าย แล้วเป็นของเราและความมึนเมา อะไรเป็นเด็กบ้านบ้านบ้าน เราบางครั้งสร้างสะพานปล่อยสัตว์มันช่างดิ้นรนเลี้ยงย่อมปะปนนักศึกษากันเป็นวันนั้นของเรางานไม่เคยเป็นหาใหม่ หลงลืมกันใหม่ ขยันให้อลังการรุ่นเดี่ยวเป็นความงดงามเอาไปกับฉัน ทำตัวเองสร้างขึ้นมาเยือนอยู่ในอนาคต